สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนเจอกันเช่นเคยกับคลิปปลาสวยสวยงามๆนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะ หลังหวยออกครับผม วันนี้ก็จะนำปลาเทวดามาให้ชมกันนะครับ นะ เอ่อตัวนี้เป็นเอ่อ เป็นปลาเทวดา red devil นะครับนี่ครับหัวแดงๆสามสีนี่นะครับ red devil นะครับเขาเรียก red devil นะครับ ค่าตัวสองร้อยนะ แล้วก็ มีเทวดาบลูแองเจิ้ลนะครับห้าสิบบาทนะครับนี่ครับ แล้วนี่ครับ แล้วก็มีเอ่อเทวดา ม้าลายดำๆด่างๆม้าลายนะครับห้าสิบบาทนะ แพลตตินัมก็ห้าสิบบาทนะครับตอนนี้สนใจทักแชทด่วนเลยครับส่งได้ทั่วไทยนะประเภทปลาสวยงามนะครับ ต่อมาก็จะเป็นปลาเทวดาม้าลายที่เป็นหัวเหลืองนะครับ เขาเรียกเทวดาหัวเหลืองนั่นแหละ เนี่ยมีลวดลาย สีขาวดำตัดหัวเหลืองนะครับ ชุดนี้จะตัวเจ็ดสิบบาทนะครับสวยมากครีบยาวมากนะตัวนี้ อ่าถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามด่วนนะครับเจ็ดสิบบาทสามตัวสองร้อยส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ และตู้นี้ก็จะเป็นเทวดาไซส์เล็กนะครับสามห้าสามตัวร้อยนะครับ นี่ครับรวมมิตรเทวดาให้ชมนะครับวันนี้นะ นี่เลยครับ ปลาเทวดาก็เป็นปลาเลี้ยงง่ายนะครับระวังเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างเดียวระวังน็อกน้ำด้วยนะทุกคนนะทำน้ำให้มันดีนะ สำหรับสายปลาสวยงามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนนะว่างๆก็จะทำคลิปปลาสวยงามให้ชมกันตลอดเลยยาวๆกันไปเลยครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนโชคดีครับร่ำๆรวยๆทุกคนครับ